โปรดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage สะสมบุญสร้างบารมีกับพระศิวลี 777 องค์ทั่วไทย หรือ YouTube รายการโครงการประดิษฐานพระศิวลี 777 องค์ทั่วไทย สนับสนุนโดยบริษัทบัญชีออนไลน์ประเทศไทยจำกัด ผู้นำทางด้านนวัตกรรมใหม่บัญชี Account ออนไลน์ง่ายเพียงปลายนิ้วมือสัมผัส
สาธุ
777 ณชาลีติ
777 ณชาลีติสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมปอนว่าที่ร้อยตรีธนทัชวานครับ
สวัสดีค่ะ เป้พรหมธิดาวาทยานนท์ค่ะ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ ในกิจกรรมบุญนะครับ โครงการประดิษฐานพระศิวลี 777 องค์ทั่วไทย แล้วก็พระศิวลีสูง 77 เมตรครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาตะลุยกองถ่ายนะครับ ที่เทวสถานพระศิวะคูบอน 27 นะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ เป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์เรื่องสาธุ 777 นาชาลิติด้วยนะครับ พบกับท่านอาจารย์เมธาเทพพิทักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับอาจารย์เมธากันนะคะว่าอาจารย์ได้รับบทบาทอะไรในภาพยนตร์ 777 ณชาลิติ แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจครับที่แรกมาร่วมเป็นคนแต่งเพลงถวายพระศิวลีบวงสรวงพระศิวลี
อืม
ครับ
ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
แล้วก็แต่งมาตอนนี้ก็20กว่าเพลงเกือบ30เพลงเลยครับ
โอ้ ครับผม
แล้วก็จะมีเพลงในละครเรื่องนี้ทุกเพลงแล้วก็ผมเป็นคนแต่ง
อืมค่ะ
โอ้ อาจารย์เมธาเป็นคนแต่งเพลงนะฮะ
ครับอาชีพหลักเลยเพลงโด่งดังตอนนี้ก็คือกรรมกรสอนลูกครับที่ดังที่สุดตอนนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
และอาจารย์รับบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
อ๋อเป็นพระ ธรรมถึกครับเป็น
อืม
เจ้าวาดวัดดังวัดหนึ่งครับที่เป็นคู่แข่งของพระศิวลีครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงคะยากไหมคะ
ครับ
ก็ยากสมควรเพราะว่าเราใช้เสียงสดเนี่ยบางทีอ่านให้เรื่องพูดเรื่องประมาไม่มีเลยครับแต่ว่าบทจำยากครับ
ค่ะ
ครับ แต่แน่นอนครับจำไม่ยากแน่นอน แล้วก็พระอาจารย์เป็นนักแต่งเพลงอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ความศรัทธาที่มีต่อองค์พระศิวลีเนี่ยอาจารย์มีความศรัทธาอย่างไรบ้างครับ
ก็ มีความศรัทธามากเลยครับก็ไปถวายวัดไหนวัดโน้นวัดนี้ไปเรื่อยๆทั่วไทยไปทุกวัดนะครับ
ครับ
แต่เคยไปถวาย9วัดแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกนะครับ
โอ
แต่เล่นไม่เยอะก็เป็นคนไม่เล่นลอตเตอรี่อยู่แล้วครับ
้ ครับ
ก็1ใบเท่านั้นแหละแล้วก็ถูก
โอ้หนึ่งใบก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าเรียกมาก็หลายใบเลยแหละครับแต่ทีละใบ
โอ
ครับ ถูกตล้อดนะถูกสม่ำเสมอ
ครับตลอดครับครับ
โอกาสจะถูกแค่สองตัวยังยากเลยค่ะ
สองตัวอะไรสามตัวบ้าง แต่ไม่ได้ไม่อายุยงให้เล่นนะครับแต่ว่าเราซื้อเป็นการ อุดหนุนรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ครับผม อย่างที่บอกเพราะที่อาจารย์ถูกเพราะว่าท่านศรัทธาในองค์พระศิวลีไง
ครับ
เป็นเลิศทางด้านมหาลาภไหมฮะ
ใช
ครับ
ตรงนี้นะครับ
่
แล้วก็ผมแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งว่ารวยไม่ต้องเกรงใจใครพระศิวลีนำชัยทำให้พี่รวย
โอ้สุดยอดเลยครับ
นะครับว่ารวยไม่ต้องเกรงใจใครพระศิวลีนำชัยทำให้พี่รวยนะครับ
อยากฟังเต็มๆต้องติดตามกันค่ะ
ครับมีผู้หญิงร้องด้วยเป็นเพลงคู่ครับ
ครับ
เพราะปกติอาจารย์จะอยู่ในเฉพาะเบื้องหลังเขากับว่าครั้งนี้ในการแสดงภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นเบื้องหน้าครั้งแรกใช่ไหมคะ
นะครับ ครั้งแรกครับในอดีตตอนสมัยเด็กๆหนุ่มๆนะครับตอน ก็ติดตามพี่ชายไปคือ คุณชุมพรเทพิทักษ์ก็ไปเล่นบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเล่นแบบนั้นหนังเราไม่ได้ใช้เสียงเราเองเล่นสบาย
ครับ
มีคนพากย์ให้เสร็จแล้วก็บางคนบอกบทให้เสร็จก็ง่ายครับแต่ก็
อืม
ยังประมาทมากเพราะว่าเราเป็นเด็กนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทุกวันถ้าคนมาในกองน้อยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้น
ครับ
คนมามากยิ่งสบายยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกครับ
เริ่มชินแล้วครับ
ชินครับ
ครับผม
ค่ะยังไงก็ท่านผู้ชมนะคะก็คอยติดตามรับชมผลการแสดงนะคะของอาจารย์เมธาเทพพิทักษ์ค่ะในภาพยนตร์
ใน
777 นะชาลิติค่ะ
นะครับติดตามกันนะครับและท่านที่สนใจจะร่วมบุญนะครับกับโครงการจัดสร้างพระศิวลีนะครับ777 องค์ทั่วไทยและพระศิวลีสูง 77 เมตรณวัดป่าม่วงมีชัยนะครับจังหวัดบึงกาฬติดต่อได้นะครับที่อาจารย์ป๊อปโชตนพรนะครับ 0990799566 ครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะอยากจะเป็นประธานต้นบุญในการจัดสร้างประดิษฐานพระศิวลีนะคะง่ายๆค่ะก็เพียงท่านเลือกวัดที่ท่านตั้งใจจะนำพระศิวลีนะคะไปถวายแล้วก็ลองกำหนดโครงการวัตถุประสงค์ดูค่ะว่าปัจจัยจากการสร้างพระในงานวันนั้นเนี่ยต้องการจะนำไปทำอะไรเช่นสมทบสร้างโบสถ์สร้างห้องน้ำเป็นต้นค่ะ
ครับผมและพระอรหันต์ศรีวลีนะครับเถระมหาลาภเนี่ยนะครับประดิษฐานด้วยความสูง2 เมตร 17 เซนติเมตรนะครับมีมวลสารบรรจุเป็นมงคลมากมายนะครับอาทิเช่นแร่มงคลแร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับพระอรหันตธาตุแล้วก็มีแผ่นยันที่คณาจารย์ทั่วประเทศได้เมตตาจารย์ไว้ฮะนำมาหล่อหลอมเพื่อ
ค่ะ
บรรจุในองค์พระศิวลีตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะทีในช่วงนี้นะคะก็เชิญรับชมบรรยากาศย้อนหลังนะคะพิธีสมโภชพระอรหันต์ศิวลีองค์ที่ 20 กันค่ะ
และเรามาติดตามกันนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับแขกรับเชิญจะเป็นใครมาคอยชมกันครับ
ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะที่ช่องทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่าสาธุ 777 นะชาลิติหรือช่องทาง Facebook Fanpage สะสมบุญสร้างบารมีกับพระศิวลี 777 องค์ทั่วไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากลากันเช่นเคยค่ะก็เชิญไปร่วมรับอานิสงส์จากโครงการพระศิวลีกันค่ะและพบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
1ไลค์1แชร์1มหากุศลบุญบารมี ติดตาม YouTube รายการโครงการประดิษฐานพระศิวลี 777 องค์ทั่วไทย ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล สาธุ 777 ณชาลีติ